สวัสดีค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะฝนตกรินรินนะคะ เราไม่ได้ไปไหนนะคะแม่ดาก็ กลับขึ้นมาบ้านนะคะ ว่าจะมานอนเวนนะคะ แต่ว่านึกขึ้นได้นะคะ ว่าโอ้ ตอนแรกแม่ดาว่าจะกวนมะขาม แต่ว่าไม่มีถ่านเนาะถ้าใช้เตาแก๊สนะคะ ก็จะเปลืองไฟมากนะคะ ถ้าใช้เตาแก๊สก็จะเปลืองไฟ เพราะว่ากวนมะขามนั้นมันใช้เวลานานนะคะป้าบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้กวนพร้อมกันพรุ่งนี้นะคะนึกขึ้นได้ว่าแม่ดามีหัวเผือกหัวมันที่แม่ดาขุดมาจากกกอกนะคะทำไปแล้วหัวหนึ่งยังอยู่หัวหนึ่งนะคะเสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
อ๋อไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวแม่ดาจะทอดเฟรนช์ฟรายให้กินนะ
โอเคค่ะ
ลองนะคะ
เอาขนมมาทอดแล้วให้มันเป็นไฟ
ค่ะเอาขนมมาทอดให้มันเป็นเฟรนช์ฟรายนะเดี๋ยวดูนะหัวมันของแม่ดานะคะ ที่เอามาจากกกตูมนะคะแม่ดาเอามาสองหัวเนาะทำขนมหวานไปแล้วหัวหนึ่งนะคะ เหลือหัวหนึ่งนะคะ เราจะมาทดลองทำเฟรนช์ฟรายกินกันเย้ มีน้อยกินไหมลูก
ค่ะไม่ต้องเสียเงินซื้อเลย
ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยมาเรามาช่วยกันทำเร็ว
เด็กต้องกินอะไร โอ้
หัวมันก็มีหนูเจาะกินแล้วโอ้
ใช่
อ้าว ทำไมหัวมันแข็งจังเลยอุ้ยมันนานแล้วนี่ มันหึงแล้ว เนาะมันหึงแล้ว เอาลงไปลูกเอาลงไปข้างล่างเลย เอาลงไปข้างล่างเลย
ลงไปข้างล่าง
เอาลงไปข้างล่างเลย อย่าเพิ่งกวน
ถ้ากวนโดนตีนะ ไม่รู้จะนั่งเปอ่ะ
ฮะ
นั่งเปยังไงอ่ะเด็ก
นั่งเลยเปียกฝนนะ
ไม่เป็นไร
เหรอ เดี๋ยวเอาทางนี้ทางนี้เอา
จะไปนะพี่
ห้ามไกวนะ
จะไปนิดเดียวเอง
ห้ามไกว
ไม่จะไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวอีก หอม หอมเหรอ
เดี๋ยวไปโดนเบ๊ะ
อะไรค่ะ
โดนเบ๊ะ
หนูจับไปแล้ว ให้หนูจับไปแล้วค่ะ
รถมาแล้ว รถลุงมาแล้ว ไปจ้ะ อย่าโจนอย่าโจนอย่าโจนเดี๋ยวขาโดนหัวเผือกแม่
ตกก็ได้เหรอ
เบ๊ะดา
ไม่ได้หรอไม่รู้ทำไมก็ถูก เดี๋ยวไว้เจ้าดีไว้เจ้าดี
ถ้าเราขุดมาใหม่ๆนะเอามาทำเนาะ อันนี้โอ้ยหนูกินดูสิแหว่งไปเลย หนูกินมัน
นิดเดียวเองเข้าใจ แค่หนูกันจริง ทำไมไม่ได้ใส่ตุ้มหู
ก็ใส่ให้มันสวยสิคะ
ไม่ใส่ใส่เดี๋ยวที่ไม่ไปร้าน
โอ้ยเขาว่าใส่ให้มันตุ้มเงินตุ้มทอง
ตุ้มทองเหรอคะ
ใส่ให้มันตุ้มเงินตุ้มทอง
หนูทำไมไม่ใส่อยู่
มันจะได้
ทำไมไม่ได้มีกำไรสอง
ก็จะได้กำไรไงคะ
กำไรมาจากไหน
เอ้าเวลาขายของเราจะได้กำไรไงคะ
ไม่อะไรเหรอ
ได้กำไรนะเดี๋ยวขายมันทอดมันก็จะได้กำไรนะ
เหรอจริงๆใช่ไหม หนูอ่ะ
เดี๋ยวขายให้มีน้อยนะ
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้พ่อหนูปลูกให้ อันนี้พ่อหนูปลูกให้อันนี้พ่อหนูปลูกให้หมด
เหรอ
ใช่ค่ะ จิ้งจอกเราไว้ยาวดีค่ะ
เออ
ไปทำไปต้องไปหาซื้อที่ร้าน KFC เลยเนาะพี่ดาว
เออ ส่วนนี้ก็เราก็ทำปุ๋ยไง
ใช่
นะ
ก็
ทำปุ๋ยไงนะ
พูดอย่างนี้เนาะ
เออ
ก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อเนาะ
เราก็ทำปุ๋ยนี่ไง
น้องงานทำไม่ได้หรอกแค่น้องงานคนเดียว
อ่ะมีดเวลาอยู่ไหนเออนี่เอง
เสร็จแล้วเบ๊ะ เสร็จแล้วเบ๊ะ
เออเสร็จแล้ว
ไม่ต้องมากวนพี่
เดี๋ยวเราก็หั่นก่อน เราก็หั่นก่อนนะ
ฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว วันนี้เรามีฝน
หั่นไม่ตรงเลยเนี่ย
เบ๊ะเรามาทำด้วยกันไหม
เออก็ได้หั่นก่อน
จะให้หนูหั่นตามหลังเหรอ
จ้าเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะ เดี๋ยวให้มันหั่นตามหลังนะ
ให้หนูหั่นตรงนี้เหรอ
ค่ะ โอ้ โอ้โอ้แตกไม่น่าเสียดาย มีดบางๆเราไปไหนเนาะมันหายไปไหนมีดเราหนึ่ง มีดกระดาษมันหายไปไหนเนาะ โอ้ยกรอบมากเลย กรอบมากเลย
ไม่ใช่หนู
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหั่นก่อน
ให้หนูหั่นชิ้นเล็กเหรอ
ค่ะเดี๋ยวให้ยาหั่นชิ้นใหญ่ก่อนนะ
ทำไมมันมีสีม่วงด้วย
เออมันเป็นสีม่วงๆเลยอันนี้เอาแผลออกก่อนนะ แผล
มันมีแผลด้วยเหรอ
นี่ไงแผลหนูกินนี่ไงเห็นไหม ดำๆ
ดำ
ไม่เอานะเดี๋ยวโดนมือนะเพราะว่ามันมีคม
ไม่ต้องดูนะ
เออเดี๋ยวกระดาษให้นะ
เดี๋ยวหนูนั่งรอตรงนี้
ค่ะนั่งรอนะคะ
นั่งตรงไหนนะ
นั่งตรงไหนดีคะ
เอาตัวนี้มาตรงนี้
อ๋อ
ตัวที่หนู ที่ของเป็นคนเดียวถ้าตัวที่ของเป็นเด็ก ต้องสำหรับคน
ถ้ามันใหญ่ไปนะเราก็แบ่งครึ่งนะเพราะว่าบางทีเราหั่นอาจจะใหญ่ไป
ตัวนี้พ่อ
อย่าปูอันเยอะสิลูกเดี๋ยวเอาไว้อันใหญ่นะลูกผืนใหญ่นะ
ตัวนี้พ่อ
เอาผืนเล็กก็พอเดี๋ยวไม่เปรี้ยว ตักไม่ไหวเออเอาผืนนี้ไว้ลูกเอาผืนใหญ่ไว้เอาผืนเล็กมา แบ่งไป
ไม่ได้ ทำไม่ได้หนูต้อง
ทำไม่ได้เพราะมันแข็งเกินไปลูก
ผู้ใหญ่ทำได้แต่ว่าเด็กทำไม่ได้
รอชิมเนาะ
ใช่
รอชิม เดี๋ยวเราจะทำสุดฝีมือ มันจะอร่อยไหม
ค่ะ เราชิมว่ามันอร่อยไหม
ค่ะ
ชิมแต่ว่ายังไม่อร่อย
ชิมดูก่อนว่ามันอร่อยไหม ต้องอร่อยแน่ๆเนาะ
ขอชิมหน่อย
ยังไม่สุกลูก
เอ้า
ใช่ไหม
ใช่ เตาก็ใช่ ป้าโดนหาได้ทางเลยนะ
อืม
ป้าปัวตูนนี่จะไม่มา ต้องอยู่ไหนอะเบ๊ะ ต้องอยู่ไหน
ไม่รู้
มีความรอดไม่ได้ค่ะ
เอาอย่าเอามาเยอะอย่าเอามาเยอะ มันจะเลอะมันเปียกเห็นไหมมันเปียก
นี่ไงเห็นแล้ว
นะคะ
ไอ้ดูนั่งตรงนี้รอนะเพราะหนูชอบนั่งตรงตลอด
ค่ะ ค่ะ
เอา ถ้าปากกินเป็นปากกินก็กิน น้องรักชีน้องรักชีตัวนี้วันนี้น้องน้องที่วันนี้ว่าจีไม่อยากดี ไม่อยากดี จะมีเจ้าจะมีเจ้า อันนำคู่ เอาถึง อยากกินเรื่องขนม สลับหนูเลย ไม่ได้ค่ะทางนี้ให้หนูหน่อย
ทำไมคะอ๋อมือแม่เลอะอยู่ลูกมือแม่เลอะอยู่จากผมมันจะติดหนึบเลยนะ มันจะเหนียวจับมันก็เลยแหว่ง มันก็เลยไม่สวย
ถ้าอยากกินจะต้องจับมือสวยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะใส่ ใส่นี้มันก็จะใหญ่ค่ะ
เราก็ตั้งน้ำมันไว้รอนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็โรยไปด้วยแป้งนะคะ เทแป้งแล้วก็เราก็คลุกคลุกคลุก อ้าวยังไม่ทันได้หั่นอีก หั่นยังไม่หมดอีกแล้วนี่
ไม่ได้ค่ะหนูเปิดตดค่ะ
อ๋อตดเลยค่ะ โอ้
นี่หนูไป ที่บ้านนู้นนะ
จ้า เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าน้ำมันเดือดหรือยัง อ้าวยังไม่เดือดเลยนะคะ รออีกให้น้ำมันเดือดก่อนเริ่มลอยแล้วนะคะ ถ้ามันลอยแล้วก็คงจะได้นะ อ้าว ไม่อยากให้มันติดกัน แต่เราไม่มีตะแกรงนะคะ ถ้ามันติดกันเราก็แยกออกนะ โอ้ทำไมมันชิ้นใหญ่แท้ แต่เราไม่มีตะแกรงตักเลย มันลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ แต่เราไม่มีกระชอนตักเลยเนาะน่าเสียดาย นี่ เราต้องใช้ทำแบบนี้เอานะคะ เนี่ยอย่ามาใกล้ลูกอย่ามาใกล้เดี๋ยวเบ๊ให้เดี๋ยวเบ๊ตักเสร็จแล้วก่อน เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห เอาอันนี้ออกก่อนนะ ล้างมือยังคะ
ล้างแล้วอ่ะ
ล้างแล้วเนาะ
ล้างตอนเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยเอาซิม นี่เป็นไฟได้แล้ว โอ้โหชิ้นใหญ่จัง คิดดูสิลูก อุ๊ยร้อนจังเลย เปียกเก้าอี้ก็เปียก โอ้โห
นี่ที
อร่อยมาก
อร่อยดีมาก
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะมินน้อย จับอีหลีบ่ลูก ถ้าเราอยากใส่น้ำตาลเราก็ใส่น้ำตาลเนาะ มันร้อนลูกมันร้อน อ่ะทำอย่างนี้ อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวไปทำให้กินบ่อยๆนะ
ไม่ต้องเสียเงินซื้อใช่ไหม
ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลย เผือกเราก็ปลูกเอง
เอาปลูกเอง ไม่ต้องมีซื้อเลย
จ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ